สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็แวะมาเจอกับแอดกันหน่อยนะครับนะก็ล่าสุดนะครับมีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะคอน blackpink ของเราเนี่ยจะจัดกันต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็มีประเด็นล่าสุดนะครับโนอย่างการสูญเสียนะครับนะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เศร้านะครับผมแต่ว่าอ่ะตรงนี้เรามาพูดกันด้วยเหตุผลดีกว่านะครับคือตามประกาศของสำนักพระราชวังนะครับก็จะมีบรรทัดนะครับที่เขียนเอาไว้ว่าการที่งดงานรื่นเริงเนี่ยจะเป็นเฉพาะในเขาเรียกว่าในสถานที่ของเขานะครับในเขตพระราชวังอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตามที่แอดวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยแอดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับที่คอนเสิร์ตเนี่ยน่าจะดำเนินหน้าต่อไปนะครับนะด้วยความที่ทางด้านประกาศเนี่ยก็มีการบอกว่าเขาทำแบบนี้เพื่อไม่ให้กระทบต่อเศรษฐกิจนะครับไม่ให้กระทบไม่ให้มีปัญหาอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงคอนเสิร์ตของ blackpink เนี่ยแอดมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าโอเคไม่ได้มีแค่คนไทยเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวอีกจำนวนมากมายหลากหลายนะครับที่เดินทางเข้ามาเพื่อมาชมคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็เพื่อมาท่องเที่ยวต่ออะไรก็ว่ากันไปเนาะบางทีเขามาดูคอนเสิร์ตเขาก็ไปเที่ยวต่อนะครับนะก็คิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่คอนเสิร์ตเนี่ยน่าจะดำเนินการต่อไปนะครับเพราะว่าตอนที่แอดดูล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่เห็นมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับแปลว่าแผนเนี่ยน่าจะยังคงตามเดิมนะครับตอนนี้ก็มีหลายๆคนเนี่ยรู้สึกกังวลใจนะครับบอกว่าเอ้ยแบบนี้ต้องงดหรือเปล่าต้องอะไรหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูกันที่ดุลพินิจของผู้จัดอีกหนึ่งทีด้วยนะครับว่าจะยังไงเนาะอันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับนะก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆแต่ว่าเท่าข้อมูลที่อ่านมาเนี่ยประมาณว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างคอนเนี่ยหลังจากที่มีการประกาศออกมาแล้วก็จัดคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือคอนเสิร์ตเนี่ยดำเนินเสร็จไปแล้ว1วันใช่ไหมแล้วก็เพิ่งจะมีประกาศของสำนักพระราชวังนะครับออกมาทีหลังเนาะเพราะงั้นเท่าที่แอดอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นกิจกรรมเนี่ยที่ทำมาก่อนหน้าจะมีการประกาศเนี่ยก็สามารถจัดต่อไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ด้วยนะครับซึ่งก็ย้อนกลับไปที่ในตัวของประกาศเหมือนเดิมซึ่งแอดอ่านแล้วก็เขาไม่ได้แบบว่า fix ว่าทุกคนต้องหยุดกิจกรรมทันทีเนาะก็มีแค่ภายในเท่านั้นเองนะครับส่วนภายนอกเนี่ยแอดคิดว่าน่าจะยังสามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับนะตรงนี้ก็ต้องขอความร่วมมือทุกคนด้วยนะครับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงจากจุดไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่า ส่วนตัวแอดเนี่ยก็อยากรู้ข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมเหมือนกันแอดก็พยายามนั่งหาอ่านนั่งหาดูนะครับก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเท่าที่อ่านตามประกาศแล้วก็เท่าที่ดูตามความน่าจะเป็นและเป็นไปได้ส่วนตัวคิดว่าคอนเสิร์ตน่าจะสามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรือว่าไม่น่ากระทบอะไรเนาะก็อย่างที่บอกมันคือสเกลค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ใน part ของธุรกิจของประเทศชาติเนี่ยมันเป็น เป็นเรื่องใหญ่เลยเหมือนกันนะครับในการจะมาเบรกคอนเสิร์ตหรือว่าในการจะให้คอนเสิร์ตไปต่อเนี่ยก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าเรื่องราวค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าใครมีข้อมูลจุดไหนเพิ่มเติมอะไรยังไงอัปเดตบอกแอดกันหน่อยนะครับเดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังใหม่แล้วกันนะครับเนาะตอนนี้ก็อัปเดตกันประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกับแอดใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคน